สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับ The Walking Dead นะครับผม Season 2นะครับกันใน episode ที่สองนะครับผม A House Divided นะครับแปลว่าบ้านแตกนะครับเรียกกันง่ายๆอย่างนั้นละกันนะครับผมก็ใน part ที่แล้วกล่าวก่อนเอ่อเกริ่นก่อนแล้วกันนะครับเคลเมนไทน์ก็ออกไปจับปลากับลุงพีทแล้วก็นิกนะครับแต่ว่าปรากฏว่านิกหรือเปล่าจำไม่ไม่มั่นใจนะแต่ว่าปรากฏว่าเจอซอมบี้โจมตีนะครับแต่แต่เจอกลุ่มคนที่ถูกโจมตีก่อนนะถูกยิงตายนะครับไม่ได้โดนซอมบี้กัดแต่แล้วก็จังหวะนั้นเนี่ยทั้งทั้งคู่ก็โดนซอมบี้กัดโจมตีนะครับแล้วลุงพีทเนี่ยรู้สึกจะโดนซอมบี้กัดอ่าแล้วเราก็เลือกที่จะไปกับลุงพีทนะครับแล้วก็ตัวนี้นั้นน่ะเห็นวิ่งหนีเข้าป่าไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มาต่อในเรื่องกันในส่วน episode ที่สองกันเลยครับผมไปชมกันเลย
Previously on The Walking Dead.
I'm freezing.
Wait till we get up to Wellington, then talk to me about cold. I'm gonna go look for more wood.
Where's the rest of your group?
I I'm by myself.
Bullshit!
Christa, run!
I'm out. Grab her. Let's go.
Would someone mind telling me what the fuck is going on here?
She was bit by a dog.
For all we know, she could be working with Carver.
So,
คาร์เวอร์เนี่ยเป็นใครสักคนหนึ่งที่เขาพูดถึงนะน่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นเหมือนเป็นศัตรูกันกับกลุ่มนี้นะครับ
I'm thinking about moving on.
Well, you're welcome to stay here if you want.
Jesus, Mary and Joseph.
นี่นะครับใกล้ถึงตอนจบของ part ที่แล้วแล้ว
What do you do?
Who's Carver?
คาร์เวอร์นี่แหละเป็นคนที่เขาพูดถึงกัน
You were in the woods with Christa.
Please.
Ah! I'm fine. I'm fine. Just, just lost my footing. Damn it. God damn it.
อ๋อโดนกัน
Come this way. Damn it, you get your asses over here, both of you.
ตอนนี้เราเลือกไปกับลุงพีทแล้วนะครับแล้วเราก็มาช่วยจากซอมบี้ตรงนี้นะครับแต่ว่า คุณลุงโดนกัดแล้วเนี่ยตัวนี้ก็ไม่ได้โดนกัดนะฮะตอนแรกนึกว่าจะตายนะครับแต่นี่ก็วิ่งเข้าป่าไปเอาจริงๆแล้วซอมบี้มันวิ่งไม่ทันเราหรอก
We have to go.
ถ้าเราวิ่งจริงๆอ่ะมันไม่น่าไม่น่าจะหนีไม่พ้นนะครับซอมบี้มันเดินช้ามันวิ่งไม่ได้ถ้าซอมบี้ในหนังบางเรื่องมันวิ่งได้นะ <laughs> แต่เรื่องนี้มันไม่วิ่งนะครับมันเดินเอาโอ้โหเปิดฉากมาด้วยเสียงน่าระทึกใจ The Walking Dead โอเคโผล่อะโผล่มาที่รถ รถ แสดงว่ามีคนหนีเข้าไปอยู่ในนี้ อือฮึ
Well, they shouldn't be able to get through that.
มันน่าจะผ่านมาไม่ได้กันแล้วล่ะ
On the downside, we can't get through them.
แต่ว่า ถ้าเป็นในแง่ร้ายเราก็ออกไปได้ไม่ได้เหมือนกัน เอาไงดีวะ
What are you looking at?
มองอะไรเหรอ ก็เห็นอยู่นะ
Staring ain't polite. Come on out and say it.
How are you feeling?
รู้สึกยังไงบ้างคะ
Well, other than this bite, I'm just peachy.
ก็นอกจากโดนกัดก็ไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่
Hand me that there.
ส่งเลื่อยมา อู้ เอาจริงเหรอ
Cutting it off won't work.
การตัดไม่ได้ช่วยหรอกนะ
Says who?
ใครบอก
I've never heard of it working.
ไม่เคยได้ยินว่ามันใช้การได้ เอ่อสำเร็จสัก
There's only one way to find out.
ที มันก็ต้องลอง มีทางเดียวเท่านั้น เอ้ย ไม่ดีนะ ต่อหน้าต่อตาเด็ก อืม ไม่อยากดู
I bleed out like a stuck pig.
ฉันก็เลือดไหล ตาย อยู่ดี
What are you gonna do? Carry me out of here on your back?
เธอจะทำอย่างนั้นอย่างนั้นเหรอ จะแบกฉันไปเหรอ
Hell.
นรกเอ้ย
Just... Just give me a minute.
ขอเวลาสักนาทีนึง
Try to get some rest.
พักผ่อนสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวหนูจะขับรถออกไป
There's a lot of stuff in here.
เอง ของในนี้เยอะเหมือนกัน นะ
I'll try to find something to help.
จะหาของที่มีประโยชน์ เช่นวิตามินเกลือแร่และไม่ใช่ ดูในกระเป๋าเราก่อนเลย จะเจออะไรบ้างในกระเป๋า มีน้ำนะ มีน้ำน่าเราจะหยิบน้ำมา แล้วก็ให้ลุงพีทไป พอมีพอมี
Anything in that?
มีของไหม
Sorry, it's empty.
ขอโทษด้วยน้ำหมด
Damn.
I'll keep looking around.
แจม จะต้องไปหาเอ่อหนูต้องไปหาอย่างอื่นเพิ่ม ไม่เป็นไรหรอกโดนกัดแล้ว จำลีได้ ยังไงลีก็แย่เหมือนกัน ประตู ตอนนั้นลีพยายามยังไงก็ไม่รอด ในกล่องนี้มีอะไรไหม Red and Gold นะ ครับรสชาติดั้งเดิม
What's in there?
นั่นมีอะไร อยู่นั่นน่ะแน่
Anything we can use?
ใช้อะไรได้ไหม บุหรี่
Give me one of those.
เอามาเลย
Probably tastes like pine tar by now, but I'd smoke a dead coon's tail if you had one.
อืม เอาไปเถอะ
You got a light?
มีไฟแช็กไหมล่ะ เฮ้ย มีเหรอ ไอ้ยา เคลเมนไทน์มีทุกอย่าง จุดให้ เอาไปเลยค่ะป๋า อ่า
Huh. That tastes about as bad as it smells.
กลิ่น แย่พอๆเอ้ยรสชาติแย่พอๆกับกลิ่นเลย
Now what?
เอาไงต่อ
We wait.
เรารอ รออะไรล่ะ แล้วต้องมานั่งดมควันบุหรี่ด้วยกันเนี่ยนะ ยังไม่ได้ไปถึงหน้ารถเลย อะไรวะ ไม่รู้ว่าหน้ารถมีของอะไรหรือเปล่า อีชิบหายแล้วเคลเมนไทน์มันเลยเวลามาเยอะแล้ว เฮ้ยลุงพีทยังอยู่เป็นคนหรือเปล่าวะน่ะ โอ้โย โอ้ สีผิวเปลี่ยนแล้วอะ กูเตรียมเลื่อยก่อนเลย เฮ้ยแต่แต่การข้ามควรไม่ใช่ซอมบี้นะครับ ข้ามควรเป็นคนนะครับ แต่น่าจะเป็นเพราะพิษไข้ กูเตรียมเลื่อยก่อน เลื่อยจะทำอะไรได้วะ
Are you alive?
ยังมีชีวิตอยู่ไหม โอ้ย ยังครับยังยัง ซอมบี้ไม่ไอ อ๋อ
Oh, damn it.
เวนเอ้ย
I feel like ten pounds of shit in a five-pound sack.
รู้สึกถูกอัดในถุงขี้เลย
Jesus.
เวน เอ้ย
Stuck in this can the whole damn day.
ติดอยู่ใน กระป๋องนี้ทั้งวัน กระป๋องนี้คือรถเหรอ
You want to hear something funny?
อยากฟังเรื่องตลกไหม
I've been thinking,
ฉันคิดว่านะ
and I don't want to die.
ฉันไม่อยากจะตาย ตลกตรงไหนอ่ะ
I never thought I'd be the kind of idiot to say something like that.
ไม่เคย คิดเลยว่า ฉันจะเป็นไอ้โง่ที่พูดแบบนั้น แต่ก็พูดไปแล้ว
There it is. I'm scared, Clementine. Jesus, I'm scared.
What does it feel like?
รู้สึกยังไงบ้างคะ
It feels like...
รู้สึกเหมือน
like a rope was wrapped around my neck.
รู้สึกเหมือนเชือกมัดรอบคอ แล้วมันก็แน่นขึ้นทุกวินาที
Getting tighter every second. It feels like I can't...
ฉันรู้สึกว่าฉันน่าจะไม่
Can't breathe.
<coughs> หายใจไม่ออก
Would you... Would you promise me you'll watch out for Nick?
เธอ สัญญา กับฉันได้ไหมว่าจะดูแลนิกให้ ฉัน
I love that stupid kid. No matter what you think, he is a good boy.
เขาเป็นเด็ก ดี
I'll do what I can.
หนูจะทำเท่าที่ทำได้
Thank you.
ขอบคุณ
Been almost a day. They ain't gonna find us.
เกือบจะทั้งหมดวันแล้วเนี่ย พวกนั้นหาเราไม่เจอแน่
Where are you going?
จะไปไหนอะ ซอมบี้ไปยังยังอยู่นะครับ แต่ว่าเลิกสนใจแล้ว
I'm not getting out of this.
ฉันออกไปจากที่นี่ไม่ได้แน่
You're gonna have to make a break for it.
เธอต้อง ฝ่าออกไป
I'll buy you some time.
ฉันจะซื้อเวลาให้ ไปด้วยกันเถอะ
You're coming with me.
ไปกับหนูเหอะ
To do what? Die a couple hours later than now?
เพื่ออะไร ล่ะ หลังจากนั้นก็ตายงั้น
To say goodbye to Nick.
เหรอ เพื่อไปบอกลานิกไง
All right.
เอาละ
I'll try.
ฉันจะลอง
Well,
ฮ่า
like my daddy used to say,
เหมือนพ่อฉันเคยพูดไว้
we're burning daylight.
เราเผาเวลากลางวัน
Let's get this over with.
จบเรื่องนี้กันเถอะ เฮ้ย สู้สิ ลียังสู้จนวาระสุดท้ายเลย อืม ทำไงอ่ะ ทางขวา วิ่ง อ้าว เอา โอ้โห
Ain't gonna work.
ไม่ได้ผลแน่
Go on now.
ไปเถอะ
Find my nephew.
หาหลานของฉัน
You have to try.
คุณต้องลอง
Go!
บอกให้ไปไง ไป
Damn it, go!
เวน โอ้ไปก็ได้ วิ่ง หลบ อ๋อ กูต้องหลบก่อนละ ลุงพีทไม่รอดใช่ไหม ลุงพีท ขอบคุณนะ ได้ อ่า A House Divided นะครับ บ้านแตก นะ บ้านใครไม่ใช่บ้านหลังแรกที่เราออกมานี่ ไม่ใช่บ้านของพวกนั้น เขาเรียกว่าคาบินนะครับ เขาเรียกกระท่อมกลางป่าอะไรพวกนี้นะ คาบิน เอาใช่นี่หว่า เคลเมนไทน์เป็นอะไรหรือเปล่า
Clementine, are you all right? Luke's not with you?
ลุกไม่อยู่กับเธอเหรอแล้วอาวินล่ะ
Where's Alvin?
นี่พูดถึงนามสกุลใช่ไหมเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเหรอ
What happened? It's been hours. Where are they?
We got attacked.
เราถูก โจมตี
By who?
ใครโจมตีวอลเกอร์ส
Walkers.
Jesus!
We all got split up.
พระเจ้า
I was with Pete, but...
เราแยกทาง กันหนูอยู่กับพีทแต่
My God.
พระเจ้า
Where were you?
แล้วเธออยู่ไหนมา
Where were you exactly?
อยู่ไหนกันแน่
Down by the stream.
We gotta go.
อยู่ตามน้ำ ไปอ่ะ
Just hold on a minute.
เราต้องไปนะ รอสักครู่สิ
My husband is still out there.
สามี อยู่นั่นน่ะ
Get the guns!
เอาปืนมา โอ้ย
Luke and Alvin went out looking for you.
ลูกกับอาวิน ออกไปหาเธอ
Told them not to
บอกไปแล้วว่าอย่าไป
Damn it, Luke.
เวนให้ลุก เอา
Clementine,
เคลเมนไทน์เธอ
can you, can you please watch Sarah?
เธอช่วยเฝ้าซาร่าได้ไหม
She's upstairs. Just distract her. And don't tell her anything.
I'll take care of her.
จะดูแลเธอ ให้ เชื่อใจฉันได้
You can trust me.
เลย
Thank you. You'll be safe inside.
ขอบใจนะ
Just don't open the doors for anything.
เธอจะปลอดภัยข้างใน นี้ อย่าเปิดประตู ให้อะไรก็ตามเราจะกลับมาไม่นาน
We'll be back soon. And thank you.
และขอบคุณ โอ้ เฮ้ย เรา เราบอกความจริงกับพ่อไปอ่ะ ซาร่าต้องโกรธเราแน่เลยอ่ะ คือผมตอน part ที่แล้วผม ผมเลือกไม่ทันอ่ะ เลยบอกความจริงไปอ่ะ ซาร่าโดนเฉงเนี่ย
Say cheese!
ยิ้มสิ อ้าว เฮ้ย ไม่ใช่นี่หว่า ไม่โกรธเลย เหรอ
I found this under the house. There was all kinds of old stuff.
เจอใต้ บ้าน ของเก่าเพียบไปหมดเลย
It's so cool.
มันเยี่ยมไปเลยอ่ะ
Take one of me.
เจ๋งมาก ถ่ายให้ฉันด้วยสิ
Come on, take one of me. Sure.
ได้สิ
Get me in a good pose, okay?
เอาแบบโพสสวยๆหน่อยนะ
Okay, I'm ready.
พร้อมแล้ว อ่า ได้ไหม โอเค ไม่ต้องเป่าไม่ต้องสะบัดเลยเหรอ
What's wrong? Um, where's my dad?
มีอะไรเหรอ พ่อฉันอยู่ไหน
They're just
พวกเขา
fishing.
ไปตก ปลา
You know that's not true.
รู้หน่าว่าไม่ใช่ความจริง อ่า แล้วเราจะบอกว่าไง ซาร่าฉลาดกว่านั้นเยอะนะ อ๋อ ฟิล์มโพลารอยด์นะครับ จริงๆแล้วไม่ต้องเขย่าไม่ต้องสะบัด ครับมันจะ
Sorry, I, I, I just need to...
มันจะภาพมันจะปรากฏเองนะ ไม่ต้องสะบัดเพื่ออะไรเลย ไม่มีประโยชน์นะครับ บอกเป็นความรู้ไว้นะฮะ เธอต้องทำอะไรล่ะซาร่า ซาร่าอย่าอย่าไม่อย่างอย่างอย่าไม่บรรเทาปวด แก้ไข้ แก้ปวด สองเม็ดก่อนนอน
You want to see what I found?
อยากจะเจอดูไหมว่าฉันเจออะไร ว้าว ปืน
Will you show me how to use it? I couldn't find any bullets.
สอนฉันใช้ได้ ไหมเนี่ย
If something's wrong, I should know.
ฉันหากระสุน ไม่เจอ
What if I have to use one? Okay,
โอเค ก็ได้ แต่มันไม่ใช่ของเล่นนะ
but it's not a toy. I know.
ฉันรู้
First, remember, it's just a thing.
อันดับ แรก จำไว้มัน เป็นแค่สิ่งของ
What does that mean?
ห มายความว่าไงอืม
Um, I don't know.
ฉันไม่รู้กะลีสอนมาแบบนี้
Thought it'd be heavier.
นึกว่าจะหนักกว่านี้ซะอีก
Okay. What do I do?
เอาล่ะ ต้องทำอะไรกัน ไงต่อ
The most important thing is,
สิ่งสำคัญที่สุด
don't pull the trigger.
อย่าดึ
Squeeze it. Why? I don't know.
กระชากไก ให้ค่อยๆ
Just do it.
ลากไก
Okay.
ทำไมล่ะ อ่ะ ก็เขาสอนมาอย่างนั้น
What should I shoot?
แล้วฉันจะต้องยิงอะไรอย่าทำแบบนั้น
Don't do that!
ขอโทษ
Sorry,
ขอโทษ
sorry. Maybe I could practice outside.
ฉันน่าจะไปฝึกข้างนอก
There's that tree.
ที่ต้นไม้ตรงนั้น อย่า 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 อย่าออกไป
Hey, Luke's back.
เฮ้ย ลุกกลับมาแล้ว ไหนวะ What เดี๋ยว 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 ซาร่า เรามองไม่เห็นใครเลย ซาร่า เฮ้ย โอ้ยิ่งไปป่วยอยู่ อ้าว มันเงาคนนะ แต่ว่าจะใช่ลุกหรือเปล่า อ๋อ เอ๊ะ ซาร่ามันใส่แว่นมันก็น่าจะมองเห็นชัดกว่าเราไหม แต่เมื่อกี้แว่นของซาร่านี่คือแบบร้าวเยอะแล้วนะครับ แว่นตาของซาร่าเนี่ย คือใช้แบบ ไม่ได้เปลี่ยนนั่นไง มันเป็นเงาคน แต่ว่ามัน
That's not Luke.
ไม่ใช่ลุกอะ อ้าวเวรแล้ว
Clem, I think I know him.
เคลม ฉันว่าฉันรู้จักเขา
He can't see me. You have to make him go away.
เขาเห็นฉันไม่ได้
Go and find somewhere to hide.
ไปหาที่ซ่อนสิ
Where?
ที่ไหนล่ะ สวัสดีเคลม
Clem, I can't
ฉันหายใจไม่ ได้
I can't, I can't breathe.
ฉันหายใจไม่ได้ เอ้า ชิบหายละ เงียบไว้ เงียบไว้ เอ้า เคลมมันท่าไว้ทำไมอะ
Hello?
เราจะไม่เปิด เราจะไม่เปิด
Anybody home?
เขาบอกว่าเราห้ามเปิด ผมจะไม่เปิด
Hello?
นะครับ รอเวลาหมดผมไม่เปิด อ้าว เปิดเข้ามาเฉย
Hello there.
สวัสดี
Who are you?
คุณเป็นใคร
Well, actually, I'm your neighbor.
อ่า ฉันคือเพื่อนบ้าน
Neighbor?
เพื่อนบ้าน กันเหรอ
That's right.
ใช่
My family and I are set up a ways downriver.
ครอบครัวของฉันน่ะ อยู่ที่ตาม
I'm kind of surprised we haven't run into each other yet.
ทางแม่น้ำไป
What's your name?
แปลกใจนะที่เราไม่เคยเจอกันสักที เธอชื่ออะไรเหรอ เออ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  ไม่มีประโยชน์ เขามีปืน
Clementine.
Clementine.
เคลเมนไทน์
Well, you look just like a Clementine.
อ่าเธอก็เหมือนเคลเมนไทน์จริงๆ มันมันแปลว่าอะไรวะ เคลเมนไทน์ เรา ทำตา
You mind if I come in, Clementine?
สังเกตไหมที่ฉันเข้าไป เคลเมน ไทน์
I've been out all morning and this heat has got me cooked.
No, I guess not.
ฉันคิดว่าไม่ ทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขามีปืนและเป็นผู้ใหญ่กว่าเราเยอะ
This is a nice place.
ที่นี่มันดีจังเลยนะ
Is there anyone else around?
มีคนอื่นอีกไหมเนี่ย
You don't usually see cabins this big out here.
I'm alone.
ฉันอยู่คนเดียว ต้องโกหกไปก่อน
Really?
จริงเหรอ
Yeah, I take care of myself.
ใช่ ดูแลตัวเองไง
Well, I'm impressed.
โอ้ ประทับใจมาก
Well, I'll cut to the chase.
เอาละ
I'm out looking for my people.
เอาตรงๆเลย นะ ฉันหาคนของฉัน น่ะเจ็ดคน
Seven of them, to be exact. They've been gone a long while, and
เอาไอ้ พวกนั้นมาสัก พักแล้ว
I'm worried they might have gotten lost.
แล้วคิดว่าเขาจะหลงทางอ่ะ
Maybe you've seen them.
เธอเจอพวกเขาบ้าง หรือเปล่า
Couple of farm boys and an old man.
มีพวกเด็กฟาร์มแล้วก็ ไอ้คนแก่คนสเปนลูกสาว
Spanish guy and his daughter. Quiet girl.
เด็กที่เงียบๆ
Bit taller than you.
สูงกว่าเธอหน่อยนึง
Big black guy. This big. And a pretty little pregnant lady.
That's a lot of people to lose.
นั่นมันจำนวนคนเยอะนะที่จะเสียไปอ่ะ
Tell me about it.
บอกฉันเกี่ยวกับเรื่อง
This whole damn thing's a pain in the ass.
นั้นสิ นี่มันทำให้ฉันปวดหัวมากเลย แสดงว่าหัวหน้ากลุ่มสินะ อืม เราต้องถ่วงเวลาไว้ ให้ซาร่าไปซ่อนตัวก่อน อืม เอาไงครับ ชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ เมื่อกี้ผมจำไม่ได้ ใช่ใช่คาร์เวอร์หรือเปล่า
A lot of plates for one person. Looks like a tornado ran through here.
จานเยอะเกินไปนะ สำหรับคนเดียวอ่ะ เหมือนกับมีพายุพัดผ่านเลยนะ
I don't ever do the dishes.
ฉันไม่ล้างจาน
Yeah, well, believe me, I don't either.
ไง คิด คิดให้ฉันเชื่อเธอ เหรอ ฉันไม่เชื่อนะ
Just passing through, or you been here a while?
แค่ผ่านมาหรือว่าเพื่อ อยู่มาสักพัก
Listen, kid, I hope you're not one of those nuts headed up north looking for Shangri-La.
แล้วอ่ะ ถือมีดไม่มี ประโยชน์แน่เลย
I'm not sure why you'd go anywhere after finding this place.
Just passing through,
แค่ผ่านมา
going north.
จะไปเหนือ
Whole lot of people headed that way lately.
คนทั้งไปที่ นั่นกันเยอะนะ
Me, I don't get it. There's just as much nothing up there as there is down here. And I can't stand that Yankee weather.
Have you been north?
คุณเคยอยู่ที่นี่มาเอ่อไปทางเหนือ
Well,
มาก่อนหรือเปล่า
not since
ไม่ตั้งแต่
before. But I've heard things.
เอ่อแต่ว่าฉันเคยได้ยินมาก่อนนะ เกี่ยวกับเรื่องนั้น โอเค เราจะไม่ทำอะไร ผมไม่เสี่ยงนะครับ เขาเป็นผู้ใหญ่
Where does this go?
อ่า นี่จะไปไหนอ่ะ อ่าฮะ
Uh, in the drawer there.
อยู่ในลิ้นชักตรงนั้นน่ะ อ๋อ จะเอามีดเราเก็บไว้ โอเค ไม่ได้นะครับ ผมจะเซฟนะครับ เพราะว่าเป็นไม่มีประโยชน์อะไรที่เด็กตัวขนาดนี้จะสู้กับคนตัวขนาดนี้ได้ ท้องกับปืน
Well, this is a real nice place.
ที่นี่ มันดีจริงๆเลยนะ
Kinda cozy.
รู้สึกสะดวกสบายเหลือเกิน ยัง ยังไม่ไปอีก ไปเร็วๆสิ
I knew a guy that always wore shirts like this.
ฉันรู้จักคนที่ใส่เสื้อเชิ้ตแบบนั้นตลอด
Doctor.
เป็นหมอด้วย
Real smug son of a bitch.
What happened to him?
เกิดอะไรขึ้นกับ เขากันเหรอ
Let's just say we had our differences. Sooner or later,
เราความเห็นต่างกัน ไม่ นานเท่าเท่าไหร่ล่ะ
people close to you will find a reason to cross you.
ไม่นานเท่าไหร่จะมี คนขัดใจเธอทุกครั้งแหละ
Happens every time.
อ่า ความเห็นไม่ตรง กัน
Well, well, White's in trouble.
เอาละ อ้าว ฝ่ายสีขาวมีปัญหาแล้วนี่ เฮ้ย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 ไอ้ซา ร่า
Three moves away from checkmate.
อีกแค่สามเคลื่อนที่สามตา ก็เช็คเมท
What was that?
อ่า ลูกคาดแล้ว นั่นเสียงอะไรอ่ะ เช็คเมท เฮ้ย ซาร่าขึ้นไป เฮ้ย ซาร่าปิดดังไปปะวะ
I thought you said nobody's here.
เธอบอกว่าไม่มีใครไม่ใช่เหรอ
I didn't hear anything.
ไม่ได้เห็นได้ยินอะไรเลยอ่ะ เรากำลังทำให้เคลเมนไทน์เป็นนักโกหกซะแล้ว ชักปืนแล้วว่ะ ซาร่าจะเป็นอะไรไหมวะเนี่ย โอ้ แต่ว่าเราต้องพยายามแบบถ่วงเวลาให้มากที่สุด ซาร่า อุ้ย แม่งชี้เข้าไปเลยเหรอ ถ้าเจอซาร่าก็ยิงเลยสิ ชิบหายแล้ว ซ่อนอยู่ใต้เตียง เฮ้ย เอาไงว่าต้องเบี่ยงเบนความ สนใจ
I told you, nobody's here.
บอกแล้วไม่มีใคร
Seems that way.
ดูจะเป็นอย่างนั้น
Didn't mean to be rude.
ไม่อยากจะหยาบคายจริงๆ
Couldn't just leave you here with a good conscience if someone was poking around, right?
ปล่อยให้เธออยู่ที่นี่ไม่ได้นะ ถ้ามีคนอื่นอ่าอยู่ใช่ไหมล่ะ
Sure.
What อุ้ย โอ้ ใจหาย เกือบ
Who's this?
นี่ใครอ่ะ
Well, it's a kid.
ก็ เด็กคนนึงไม่ใช่เหรอ
Yeah,
ใช่
looks like it was taken in this room.
ดูเหมือนจะถ่ายในห้องนี้ด้วย เอาไงอ่ะ เราโกหก เก่งมาก
You have no idea who these people are, do you?
เธอไม่รู้จักคนพวกนี้ใช่ไหมล่ะ
I don't know what you're talking about.
ไม่รู้ว่าพูดถึงเรื่องอะไร อ่ะ
Let me ask you this.
ให้ฉันถามหน่อยได้ไหม
When you met them, how much did they trust you?
ถ้าเจอพวก เขาอ่ะ พวกนั้นจะไว้ใจเธอขนาดไหน
What's your point?
ประเด็น คือ
People don't trust you.
ถ้าคนไม่เชื่อใจเธอ
How can they trust them?
เธอจะเชื่อใจเขาได้ยังไง อ้าว เป็นคำถามที่แม่งตอบตรงจุดเหมือนกันนะ
Well, I think I've troubled you long enough.
ฉันไม่อยากมีปัญหากับเธอนานแล้ว
I can let myself out.
ล่ะ งั้นฉันออกไปก่อนดีกว่า
W- wait, who are you?
เดี๋ยวก็คุณเป็นใครอ่ะ
You have a real good day now.
อ่าเธอมีวันที่ดีแล้วเหรอวันนี้อะไรวะ เป็นไงความสามารถในการไหลไปตามสถานการณ์รอดเขาอยู่ไหนแล้วอ่ะไปแล้ว
Where is he? He's gone. What if he comes back?
ถ้าเขากลับมาล่ะผมว่ากลับมาแน่เรื่องนั้นอ่ะไม่ต้องห่วงแต่ว่าตอนนี้เราปลอดภัย โอ้
We need to find the others.
ต้องหาคนอื่นแล้ว ล่ะ
We can't go outside.
ออกไปข้างนอกไม่ได้นะเฮ้ยกลับเคลเมนไทน์
Clementine. Sarah.
ซาร่าปลอดภัยทุก
They told me about Pete.
คน
You know where he is, right?
เขา บอกเกี่ยวกับเรื่องพีทแล้วอ่ะเธอรู้ ว่าใช่ไหมว่าเขาอยู่ที่ไหน
Come on, let's go.
A man was here.
อ่ะไปกันเถอะ มีคนมาที่นี่
What?
What did she say?
อะไรนะ เธอบอกว่าไง นะ
Someone came to the cabin.
มีคนเข้ามาในกระท่อมไอ้คาบินนี้
What?
Clementine talked to him.
เคลเมนไทน์พูดกับเขา
And you just opened the door for him?
แล้วก็เปิดประตูให้เขา เข้ามากันเหรอ
Calm down, Rebecca.
Calm down? I am calm. You calm down.
ใจเย็นๆใจเย็นฉันไม่ได้เปิด
I didn't open the door.
ฉันไม่ได้เปิดประตู
He just came in.
เขาเปิดเข้ามาเอง
He's telling the truth.
เธอพูดความจริง
Did he say his name?
เขาบอกชื่อ ไหม
Did he say what his name was?
เขา บอกได้ไหมว่าชื่อเขาชื่อคือ อะไร
Maybe it wasn't him.
You know damn well who it was.
Did he say his name?
Why do you care so much?
ทำไมต้องสนใจขนาดนั้นล่ะ
Excuse me?
ขอโทษนะ
Look, Clem, just tell us what he looked like.
ฟังนะเคลม บอกชี้ว่าเขาเป็นยังไงอ่ะ
What was he wearing? Did he sound different? How old was he?
He had a big brown coat.
เขา ใส่โค้ทสี น้ำตาลตัวใหญ่
Did it have a lining? A collar?
แล้วมีอ่ะ
Yeah,
ปกอ่ะเป็นปกคอเป็นเป็น
fur.
ขน
He talked about you, Dad.
เขาพูดเกี่ยวกับพ่อด้วย
You're not gonna hurt anyone, are you?
พ่อพ่อไม่ทำร้ายใครใช่ไหมล่ะ
Of course he won't, Sarah. Uh, your dad's the nicest man I know, which is why he's not gonna do anything crazy or
ใช่ ซาร่าไม่ พ่อเป็นคนที่ดีที่สุด เขาจะไม่ทำอะไรบ้าๆอย่างนั้นอ่า
not nice,
หรือไม่ดีแบบนั้นใช่ไหม
right?
You know these are bad people, sweetie.
เธอรู้
They will do or say anything to hurt us.
อ่า ว่าเขาไม่ดีนะคนพวกนั้น น่ะ
All right, what do you think?
พวกนั้นอาจจะทำร้ายเราได้นะเอาละคิดว่าไง
Did it seem like he'd be coming back?
คิดว่าเขาจะ กลับมาไหม
He saw a picture of me.
เขาเห็นรูปหนูด้วย
Picture? What were you doing taking pictures?
รูปเหรอ ทำไมถ่ายรูปแล้วเนี่ย
Carlos,
What?
you need to calm down. All right, you're scaring your daughter.
I took the picture.
ฉันเป็นคนถ่าย รูปเป็นความผิดหนูเอง
It's my fault. No, I asked her to.
ไม่ หนูขอให้เธอทำเป็นความผิดหนู
It's my fault.
Sarah.
ซาร่าพ่อไม่รู้จะพูดยังไง เลย
He was scouting.
เขาเป็น กองเอ่อ
We got lucky. He wasn't expecting to find us.
เป็นพวกกองหน้าเท่านั้นน่ะ โชคดีมากที่เขาไม่คาดหวังว่าจะเจอเรา
Clementine must have surprised him.
เคลเมนไทน์น่าจะทำให้ เขาเอ่อแปลก
She hadn't been there.
ใจ ถ้าเธอไม่อยู่ที่นี่ ซา ร่าคงตาย
Well, he was too smart to stick around, but he'll be back with the rest.
ไปแล้ว
We don't have much time.
เขาต้องต้องกลับมาพบคนที่เหลือแน่เราไม่มีเวลามากแล้วเขาพูดถูก
Everyone pack up.
ทุกคนเก็บ ของเราจะย้ายออก
We're moving out.
Alvin, wait!
เอาวินรอก่อน
We have to leave now, sweetie, before he comes back with more bad guys. But it's gonna be okay.
ฮะ
Let's just go get your things.
ไปเอาของลูกมาซาร่าเขาต้องการ
What does he want?
อะไรอ่ะ
He'll bring us back.
พาเรากลับไปอ้าวอ๋อเคลม
Clem, I don't know what he told you, but William Carver is a dangerous man.
ไม่รู้ว่าเธอเอ่อ วิลเลียมคาร์เวอร์คือคนที่ อันตราย มาก
He's the leader of a camp not far from here, and he's very smart.
เขาเป็นหัวหน้าของ แคมป์ที่ไม่ไกลจาก ที่นี่และเป็นคนที่ฉลาดมาก
We were lucky to escape.
เราโชคดีมากที่หนีออกมาได้
Look, I'm sorry to involve you, but now that he's seen you,
ฟังนะฉันเสียใจที่ให้เธอมา เกี่ยวข้องด้วยแต่ตอนเนี้ย
you'll be safer with us.
เขาเจอเธอแล้วเธออยู่กับเรา ปลอดภัยกว่า
We have to leave.
เราจำเป็นต้องไป จำเป็นต้องไปแล้วเหรอ
We have to find Pete.
ต้องหา พีท
We'll get him on the way out, Nick.
ต้องหาตอนที่เราออกไปแล้ว
Clementine,
ล่ะเคลเมนไทน์รู้ไหมว่าเขาอยู่ที่ไหนอ่ะ
you know where he was, right?
Yeah.
รู้
All right. Everybody grab your stuff.
เอาละทุกคนเก็บของ
Let's hit the road.
เราออกไปได้แล้ว <sighs> รู้สึกว่ากลุ่มเจ็ดคนเนี่ย น่าจะเป็นกลุ่ม
Now, you said it was just up here?
คาร์ เวอร์นะครับ อยู่ทางนี้ใช่ไหม
Yeah,
ใช่
just a little ways.
ไปทางนี้อีก นิดนึง
Hey, Clem.
เคลม
Sorry if I gave you some shit back there.
ขอโทษนะที่พูดไม่ดีกับเธอ
I'm just a little on edge.
ฉันแค่รู้สึก
It's just a tough time right now with the pregnancy and all.
แย่น่ะ
You and Alvin can probably relate.
Why is Carver after you?
ทำไมคาร์เวอร์ตามหาคุณล่ะ
After me?
ตามหาฉันเหรอ
Oh, you mean us?
เอาหมายถึงพวกเราใช่ไหม
It's a long story.
เรื่องมันยาว
He...
เขามี
He has a hard time letting go.
เรื่องยาก ลำบากที่จะปล่อยมันไป
I know you did your best back there.
ไม่ได้
You know, none of us would make it on our own.
เธอทำได้ดี ที่สุดแล้วล่ะ
Sometimes it's hard knowing just how dependent I am on everyone.
บางครั้ง น่ะ อ๋อ
I'm not used to that.
ฉันว่าฉันต้องพึ่งพาใครมั่ง
I'm not comfortable with that.
ฉันไม่ชินเลย ฉันไม่รู้สึกสบายใจเลยอ่ะ
I'm supposed to be a mom soon. Guess I need to work on my patience.
ฉันจะเป็นแม่ แต่ฉันต้องใจเย็นให้ มากกว่านี้
Alvin and I still don't know what to call her.
เอาวินกับฉันน่ะไม่รู้ เลยว่าจะตั้งชื่อเธอว่า
Or him if that man gets his wish.
อะไรหรือว่าเป็นผู้ชายก็ยังไม่รู้ เลย
God help me. Any ideas?
พระเจ้าช่วยฉันด้วย มีความคิดอะไรไหมเคลม
Clem?
เคลมไม่คุยจ้ะ ผมอ่านี่แสดงว่ากลุ่มคาร์เวอร์เจ็ดคนนะครับเป็นเรื่องกับแอบพาร์ทสี่ร้อยวันเนี้ยอ่าในส่วนของสี่ร้อยวันอันตรายที่ผ่านมาจำได้ไหมอ่าลองย้อนกลับไปดูนะครับผม มันมีกลุ่มเจ็ดคนอยู่
There. That's where we were.
ที่พูดถึง นั่นแหละที่เราเคยอยู่ตรงนั้น เฮ้ย นิก
He's not in here.
เขามาอยู่ในนี้
This was the last place I saw him.
ก็เป็นที่สุดท้ายที่หนูเ ห็นเขาอ่ะเขาอาจจะอยู่ที่นี่
Maybe he's around here somewhere.
รอบๆ ใกล้ๆ ยังไง แล้วนิกทำไมทำหน้าแบบนั้น
Keep your eyes open and stay in sight.
ระวังไว้ ให้ฉันมองเห็นตลอดล่ะ พีทไม่ใช่ว่าไม่รอดเหรอ แต่เราไม่น่าจะไปไหนไกลไหมนี่ไงรอยเลือด เพียบ นั่นพีทหรอไม่ใช่ เพราะพีทผมจะไม่ร่วง หลังก้อนหิน
Anyone see him?
ใครเห็นเขาบ้าง
Pete!
พีท อ๋อ เจอแล้ว ไส้แตก อ๋อ ไอ้ตัวนั้นตายได้ไงอ่ะ โอ้ ไม่รอดจริงๆ แต่ยังไงก็โดนกัดโอ้
Oh my God.
พระเจ้า
What happened?
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
What the hell happened?
เกิดอะไร ขึ้นกันแน่เขาถูกยิง
He's been shot.
ฮะ เออใช่ ที่หัวคิ้วขวา
He didn't have a gun.
เขาไม่มีปืนนี่
Who did this?
ใครเป็นคนทำ
Son of a bitch.
ไอ้เวรเอ้ย
We need to go.
เราต้องเป็นไปต้องไปแล้วล่ะ ไม่ใช่ต้อง เป็น
He's gone. Nick, he,
เขาตายแล้วนิก
he's gone.
เขาตายแล้ว
We gotta get moving.
เราต้องไปต่อนะ
Come on, man.
มาเถอะเพื่อน เอานึกว่าไม่รักลุง จริงๆก็รักใช่ไหม ไปสู่สุคตินะลุงพีท
Tell me.
กลุ่มนี้บอกฉันสิ
Tell me how it happened.
ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ
He saved my life.
เขาช่วยชีวิตหนู
Well, that was... that was Pete.
นั่นแหละคือพีท
I'm sorry.
ฉันเสียใจนะ ขอโทษ นิก นิกอย่าถอยสิ นิก อย่าห่างกลุ่ม
I'm worried about that kid.
ไม่ต้องห่วงเด็กคนนั้น หรอก
Keep an eye on him for me, would you?
ดูดูเอ่อเขาให้ ฉันหน่อยนะ
You sure you still want to come with us?
มั่นใจนะว่าจะมากับพวกเราอ่ะ
Look, I know we got off to a rough start, and I can't make any promises it won't get rougher.
I have to look for Christa.
ฉันจำเป็นต้องตามหาคริส ตา
She was headed north, right?
เธอไปทางเหนือใช่ไหมล่ะ
Yeah.
ใช่
So are we.
เราก็ เช่นกัน
Look, you're gonna have a better chance of finding her with us than on your own.
ถ้าอยู่กับเราก็มีโอกาสจะหาเธอได้ ดีกว่านะ
I figure we got about four or five days to reach those mountains.
เราจะไปถึงภูเขาพวกนั้นภายในสี่ถึงห้า
Now, if they're tracking us, we should be able to lose them up there.
วัน ถ้าพวกนั้นน่ะ ตามสะกดรอยเรา
Five days?
เราก็จะสลัดให้ หลุดได้ตรงนั้นแหละ
It's gonna be okay, Beck.
ห้าวันเลยเหรอ
We have to keep moving now.
ไม่เป็นไรหรอกน่า
It's our only choice.
เราจะไม่ต้องไปต่อแล้วเป็นตัวเลือกเดียวของเรา ไปไปเดินเขาเล่นกันเถอะ